ช่วง108,900ชวนคุย
สวัสดีผู้ฟังค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ108,009ข่าวและเพลงนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงของปุ๊กเองค่ะ ปุ๊กจะมาชวนคุยกับศิลปินดังๆท่านใด วันนี้ผู้ฟังจะต้องดีใจแน่ๆเลยค่ะ เมื่อพูดถึงคุณแจ้ดนุพลแก้วกาญจน์ นักร้องและนักแต่งเพลงที่แฟนๆคิดถึงกันอยู่จนปัจจุบันนะคะ วันนี้ปุ๊กปลื้มมากเลยค่ะ ได้สัมภาษณ์นะคะ พี่แจ้ของแฟนๆนะคะ จะมาคุยถึงเรื่องของประวัติย่อๆนะ สวัสดีค่ะ พี่แจ้คะ
สวัสดีครับน้องปุ๊กครับสวัสดี รายการแฟนๆของรายการ108,009นะครับ สวัสดีท่านผู้เกียรติที่ฟังรายการอยู่นะครับถือว่าวันนี้เรามีวาสนาต่อกันนะมาคุยกัน
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ครับเพราะปกติพี่เจ้ช่วงหลังๆที่ช่วง10 ปีที่ผ่านมาไม่ค่อยได้ ออกพับลิกหรือว่าสื่ออะไรเท่าไหร่นะครับครับผม
ค่ะ พี่แจ้คะช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างสุขภาพโรคภูมิแพ้
ก็เป็นไปตามชีวิตมนุษย์
ค่ะ
พอ916ก็จะมีบ้างนะนิดๆหน่อยๆก็เป็นโรคสามัญประจำตัวกัน
<laughs> ค่ะแต่ก็ยังแข็งแรงดีอยู่ใช่ไหมคะ
นะครับ ครับ ครับก็ยังสบายสบายยังเล่นคอนเสิร์ตได้อยู่
ค่ะ
ครับ
พี่แจ้คะเริ่มเล่นดนตรีมาตั้งแต่มัธยมเลยใช่ไหมคะ
จริงๆโดยแท้นั้นชื่อเล่นกีฬามาก่อนนะครับตอนหลังก็
ค่ะ
พอมาอยู่ที่โรงเรียนวัดเขมาภิตารามที่ตอนเรียนมัธยมเนี่ย
อืม
ก็ เพื่อนๆชวนไปร้องเพลงนะฮะแบบ
ค่ะ
เราเห็นว่าเราร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะฮะตั้งแต่ อนุบาลนู่นนะฮะชอบครูก็ชอบให้ พี่แจ๊คขึ้นไปร้องหน้าชั้นเรียนอะไรอย่างเงี้ยฮะแลกกับเกรดแลกกับคะแนน
อ๋อ ค่ะ
ม มัธยมสมัยก่อนเขาเรียกมศนะ
ค่ะ
มศ1มศ2อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ มีเพื่อนชวนไปร้องเพลงงานปาร์ตี้สมัยก่อนมันยังไม่มีคอนเสิร์ตอะ
อ
มีแต่ปาร์ตี้วงดนตรีที่แบบเพื่อนๆนักเรียนตั้งกันเองแล้วก็ซ้อมกันในวันหยุด
ืม
แล้วก็ไปรับงานแสดงปาร์ตี้ตาม
ค่ะ
แบบเขาเรียกอะไรลงเรือบ้างติดวิกในซอยบ้างหรือว่าไปเช่าสถานที่พวกวัยรุ่นนะฮะเขาไม่มีที่ไปเยอะแยะเหมือนสมัยนี้นะครับ เขาก็จะแบบเวลา weekend ทีนึงหรือว่า
อ๋อ ค่ะ
ปิดภาคเรียนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะ มีเจ้าภาพใครที่มีความถนัดในเรื่องของการจัดงานแล้วก็จะจัดปาร์ตี้สังสรรค์กันสนุกสนานมันเต้นระบำฟังเพลงกันนะครับครับผม
อืม ค่ะ แล้วอย่างนั้นแล้วมาเป็นนักร้องอาชีพตอนไหนอะคะ
ก็ ตอนที่เรียนมัธยมปลายนะครับตอนที่เรียนมัธยมปลายเมื่อก่อนเราก็จะเรียกมศ4มศ5นะ
ค่ะ ค่ะ
ฮะก็เท่ากับม8นะตอน เรียนอยู่ที่หอวังนะฮะโรงเรียนหอวังเสร็จแล้วก็
อืมค่ะ
กลางวันช่วงว่างเนี่ยก็จะไปเล่นดนตรี folk song นะครับ
ค่ะ
มีญาติชวนพี่จะไปร้องดนตรี folk song แถวย่านสยามสแควร์ สมัยก่อนสยามสแควร์เพิ่งจะเริ่มสร้างและเป็นสถานที่วัยรุ่นที่แรกที่แบบ วัยรุ่นเขาเดินกันนะครับ
อืม
แล้วจะมีหนังภาพยนตร์เรื่องวัยอรวนอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ค่ะ
เริ่มมาเดินสยามสแควร์กันรู้จักสยามเซ็นเตอร์กันมาดูเสื้อผ้าที่มัน in trend ในสมัยนั้นกันร้านอะไรที่มันร่วมสมัยหน่อยนะครับ
ค่ะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเดินบางซอยเด็กวัยรุ่นก็จะมีถนนของเขาเป็นบางซอยอะไรอย่างเงี้ยสินค้าก็จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับขึ้นไปร้องเพลงช่วงกลางวันในการเล่นดนตรี
ขออภัย
folk song นะครับ
ค่ะ
ช่วงนั้น folk song นี่ก็เป็นที่นิยมในกรุงเทพแล้วก็ทั่วประเทศนะครับเพราะเนื่องจากว่าเล่นกันคนเดียวก็เล่นได้สองคนก็ได้นะครับสามคนก็ยิ่งดี
อื ม ค่ะ
สนุกสนานกับเล่นกับเครื่องให้จังหวะอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ สมัยก่อนนี่อาชีพนักร้องนี่รายได้ดีไหมคะพี่แจ้
ก็ยุคของพี่แจ้เป็นเอาที่ว่าเอา
ค่ะ
ทางด้านวิชาการหน่อยๆนะครับคือยุคพี่แจ้เป็นยุคที่เรียกว่า ปฏิรูปดีกว่าเนาะ
อืมค่ะ
ยุคพี่แจ้ก็คือยุคเดียวกับที่พี่เต๋อเข้ามานะครับแต่พี่เต๋อนั่นเป็นรุ่นพี่นะครับ ก็เจอกันในสตูดิโอบ่อยๆแล้วก็นั่งคุยกันบ่อยๆว่าเรามีเวลาพักทานข้าวอะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้นะครับพี่เต๋อก็จะคุมศิลปินของแกรมมี่แบบ อย่างเช่นคุณโตนันทิดา
อืม
พี่เบิร์ดธงชัยอะไรเงี้ยนะครับก็อยู่ห้องติดๆกับพี่แจ้นะครับพี่แจ้ก็ทำงานอยู่ตอนนั้นพี่แจ้เป็นศิลปินเดี่ยวแล้วนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ออกอัลบั้มฝันสีทองอะไรพวกนี้นะครับ
ค่ะ
ก็เจอกันตอนทานข้าวก็นั่งคุยกันอะไรเงี้ยว่าพี่เต๋อก็จะชวนแจ้ไปอยู่กับนี่กันไปช่วยกันปฏิรูปวงการเพลงบอก ต่างคนต่างช่วยนี่มันต่างคนต่างทำมันจะได้กว้างกว่านะครับพี่เต๋อพี่จะคุยวันนี้ใช่ไหมพี่ก็ทำของพี่ไปในบริษัทหนึ่งพี่เต๋อก็ทำแกรมมี่ไป
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีหลายๆหลักๆหลายๆก็มันน่าจะไปได้ดีกว่าที่เราจะไปรวมอยู่ที่เดียวกันเนาะ
อืมค่ะเป็น
ก็ปฏิรูปเริ่มตั้งแต่ให้โอกาสกับศิลปินมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ให้ศิลปินมีความสำคัญเพราะงานมันเป็นงานอาร์ตงานศิลปะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวต้นแบบหรือว่าผู้ที่จะกำเนิดเกิดงานเนี่ยมันก็คือตัวศิลปินถูกไหมครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนักแต่งเพลงแต่งคำร้องทำนองนะฮะหรือว่านักเรียบเรียง arrangement ดนตรีเรียบเรียงเสียงประสานตลอดจน ตัวนักร้องศิลปินเองเนี่ยทุกคนที่ร่วมงานกันก็ใช้
ค่ะ
สปิริตใช้จิตวิญญาณในการที่จะทุ่มเทการสร้างงานให้มัน ชั่วโมงนั้นมันยังไม่มีเรื่องของไอ้ความแข่งกันในเรื่องของว่าอุ้ยใครดังกว่าใครนู่นใครนี่ใครโก้ใครหล่อใครแต่งตัวเก่งอะมันไม่มีหรอกครับมันจะมีแต่ว่าคืออาจจะมีแต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจนะครับคือตัวพี่แจ๊กับพี่เต๋ออย่างที่คุยกันก็ว่าเฮ้ยเราพยายามสร้างดนตรีที่มันเป็นเอกลักษณ์ของคนไทยเนาะ
ค่ะ อื
เพราะว่าเราก็
ม
พยายามอยากให้คนไทยฟังเพลงไทยครับเพราะมีอยู่ยุคนึงคนไทยฟังเพลงต่างชาติ
ค่ะ
20-30 ปีนะฮะโดยที่บางทีคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ทราบเลยว่า เขาร้องอะไรเพราะว่าเรียนตรงๆนะว่าบางทีตัวพี่แจ้เองก็เหมือนกันร้องเป็นเพลงฝรั่งตอนวัยรุ่นเด็กๆแต่ว่าแปลไม่ออกหรอกครับ
ค่ะ
อะไรอย่างนี้นะครับ
อ๋อค่ะ
ประมาณนั้น ครับผม
พี่แจ้คะทราบว่าพี่แจ้เนี่ยก็เปิดค่ายเพลงเหมือนกัน
การเริ่มไปถึงจุดหนึ่งมันเป็นการเป็นพัฒนาการของศิลปินเนี่ยฮะก็คือว่าเราเริ่มต้นจากการสมมติว่าเราหัดเล่นกีตาร์สักตัวหนึ่งกีตาร์ตัวแรกในชีวิตเราหลังจากนั้นเราก็เริ่มเรียนศึกษาดนตรีอาจจะไปเรียนเพิ่มเติมเรียนเปียโน
ค่ะ
เรียนวิชาการบ้างนะครับวิชาการนี่คือจริงๆแล้วที่โรงเรียนพี่แจ๊คเขาก็สอนอยู่แล้วนะ
ค่ะ
ที่วัดเคบะก็จะมีโหมดดนตรีไทยดนตรีสากลอะไรพวกนี้แต่เพียงแต่ว่าเราไม่อยากให้วิชาการเนี่ยมาเป็นตัวบล็อกหรือว่ามา ทำให้เรามีกังวลในการตัดสินใจ
อืม
ที่เราจะสร้างงานศิลปะนึกออกไหมฮะ
ค่ะ
งานศิลปะมันควรจะออกมาจาก pure art คือออกมาจากตัวเราจินตนาการของเราจริงๆแล้วก็สร้างมันขึ้นมามันก็จะเป็นต้นแบบที่แบบไม่ต้องยึดติดกับข้อกำหนดบางอย่างซึ่งมันไม่ใช่ศิลปะมันก็จะกลายเป็น
ค่ะ
ถ้ามากไปมันก็จะไม่ดีนะครับ
ค่ะ
ก็เลย สร้างงานตั้งแต่ยุคนั้นพัฒนาตัวเองมาเป็นนักร้องเป็นอยู่กับ Grand X
ค่ะ
นะครับเป็นวงดนตรีที่เราประสบความสำเร็จในเรื่องของการรวมวงที่เป็น string combo นะครับเราก็ folk song เราก็ผ่านมาแล้วมัน ผ่านจุดเป้าหมายไปแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มาเป็นวงดนตรีที่ว่าขวัญใจวัยรุ่นจะมาเป็นขวัญใจคนทั้งบ้านเลย Grand X นี่คือเราก็มีแผนการในการเพราะเรามีผู้จัดการวงนะฮะเรามีการวางแผนมี
<laughs> ค่ะ ค่ะ
planning ในการที่จะทำธุรกิจ ไปพร้อมๆกับชิ้นงานนะครับก็ทำให้ Grand X ประสบความสำเร็จนะครับพี่แจ๊คก็ถึงทราบดีว่าวันหนึ่งเนี่ยมันไม่มีใครวงดนตรีไหนในโลกที่จะอยู่ด้วยกันได้ตลอดนะครับมันก็ต้องแยกกัน
อืมค่ะ
ต่างคนต่างก็มี มุมมองมีเป้าหมายของตัวเองที่อยากจะไปสร้างสรรค์ชิ้นงานนะครับ ก็เลยแบ่งเป็น3ส่วนเป็นพี่ต้องนครเวชสุภาพรที่เป็นคนคุณพ่อน้องโตก็จะนำทีมไปทาง เป็น Grand X Family ไปนะครับ
ค่ะ
พี่แอร์ธนงศักดิ์ตะวันสิริกระชวนพี่ตีพี่อะไรเงี้ยไปทำวงเพื่อน
อืม
ส่วนพี่แจ๊ก็ขออยู่ตรงกลางคือไม่เลือกอยู่กับใครเลยครับเพราะเป็นวงเดียวกันทั้งสองฝั่งพี่ก็เลยขอพี่เป็นนักร้องพี่ก็เลยบอกอย่างนั้นผมขออยู่ตรงกลางคนเดียวแล้วกัน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่ามัน ไม่ได้รับการตอบรับที่ดีหรือว่าน้องๆแฟนคลับไม่เห็นด้วยกับงานเราก็อย่างมากก็พี่ก็กลับไปร้องโฟล์คซองหรือว่ากลับไปเรียนหนังสือต่ออะไรลักษณะแบบนี้ก็คิดอย่างนั้นนะครับ
อืมค่ะ
แต่เมื่ออัลบั้มชื่อฝันสีทองมันก็ได้รับความกรุณาของแฟนๆเยอะครับก็เลยเป็นอัลบั้มชุดแรกที่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ คือพี่แจ้คะพี่แจ้ได้ทำสิ่งที่รักหมดหรือยังคะ
โอ้ยังหรอกครับ
อืม
เพราะมันทุกอย่างธรรมชาติเขาสร้างสรรค์ไว้ไม่ใช่เป็นคนที่รักและก็นับถือธรรมชาติมากๆเรียกว่าเป็นจุดสูงสุดที่พี่คิดก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ว่าธรรมชาติสร้างทุกสิ่งอย่างมาให้กับพี่แล้วก็กับทุกคนที่แบบ เวลาที่มีปัญหาหรือว่ามีความ หนักอกหนักใจอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ด้วยตัวเองเนี่ยพี่ก็จะ นึกถึงธรรมชาติแล้วก็ค่อยๆมีสติมีสมาธิในการจะขอหรือว่าอยากให้ธรรมชาติช่วยเหลือ ก็ประสบความสำเร็จทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
ถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่หนักหนาจริงๆเนี่ยก็จะช่วยเรานะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้ช่วยจนเรียกว่าอะไรอ่ะมีจุดหนึ่งที่แบบ
ค่ะ
วงการเพลงมันก็เป็นวงการที่เป็นบันเทิง คำว่าบันเทิงมันก็ต้องมีผู้คนหลายรูปหลายแบบ
ค่ะ
มีมายามี เขาเรียกว่ามีอบายมุขมีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาครอบงำหรือว่ามาชักชวนเราไปในทางที่มันอาจจะผิดพลาดได้
อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราก็ต้อง มีความมุ่งมั่นจริงๆที่จะเดินหน้าแล้วก็ก้าวต่อไปแบบมีเป้าหมายเมื่อผ่านสิ่งนี้เราก็จะไม่หวนกลับไปมองอีกเราจะมามองข้างหน้าที่จะได้มาเป็นศิลปินเดี่ยวแล้วหลังจากนี้ก็อยากจะเป็นลองเป็นเจ้าของบริษัทเพื่อที่เราจะทำงานแบบชนิดที่ว่า
ค่ะ
มันเป็นศิลปินที่แบบเราอยากจะสร้างงานชนิดไหนก็ออกมาไม่ได้ สร้างงานจากระบบในทุนแบบเก่าๆคืออะไรได้วัยรุ่นชอบอะไร คุณต้องทำอย่างนั้นคุณต้องทำอย่างนี้คุณต้องแต่งตัวอย่างนี้คุณต้องร้องเพลงแต่สไตล์แบบนี้ถึงจะถูกใจวัยรุ่นและจะขายได้หมดคือเราจะไม่อยากจะยึดติดจุดตรงนั้นอยากจะให้ดนตรีกว้างแล้วก็
ค่ะ
มีใช่เราก็ต้องพยายามที่จะต่อสู้มันแล้วมันก็เลยทำให้เราแบบบางครั้งก็ท้อแท้เหมือนกันนะก็เหนื่อยนะเพราะว่าเราไม่มีกำลังทรัพย์จะสู้กับในทุนเขาได้เต็มที่
อืม
ก็อย่างที่พี่จะบอกครับธรรมชาติเขาสูงสุดเขาสูงสุดจริงๆคือเขาสร้างกลุ่มนายทุนมาไม่ให้มีความรู้ทางด้านดนตรีไม่มีศิลปะแต่มีสตังค์คุณจะเก่งยังไงก็แต่รู้ยังไงก็แล้วแต่คุณไม่มีทุนที่จะไปสู้กับเขา
ค่ะ ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องร่วมกันเพียงแต่ว่าศิลปินพร้อมนะครับ
ค่ะ
พร้อมที่จะร่วมมือกับทุกฝ่ายถ้ามันก่อให้เกิดความอิสระในชิ้นงานหรือว่าให้งานมันบรรเจิดขึ้นมาในทางที่ถูกที่ควรไม่ได้ขึ้นอยู่กับสังคมนิยมหรือว่ามีคุณค่าทางวัตถุนิยมไม่ใช่แค่นั้นเราเข้ากับใครถ้าในทุนที่เข้าใจเรา
ค่ะ
เข้ากับเขาได้นะครับ ก็เลยแบบเบื่อแล้วก็หยุดไปสักพักหนึ่งพอหยุดไปเนี่ยมันเหมือนกับว่าเขาก็ลงโทษเรา
ค่ะ
ว่า
อ๋อ
ไม่ให้ชีวิตเราประสบความสำเร็จเดี๋ยวมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาประดังประเดจนทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราต้องกลับไปร้องเพลงมันเหมือนเรา
ค่ะ
born to be คือเกิดมาเพื่อจะต้องทำหน้าที่ตรงนี้นึกออกไหมครับแล้วเราไม่ทำพอเราพออยู่ได้พอมีเก็บหอมรอมริบไว้ในจุดจุดหนึ่งซึ่งเราไม่ได้เป็นคนที่ร่ำรวยอะไรแต่ว่ามีความรู้สึกว่าเราเพียงพอละเราพอเพียงก็หยุดดีกว่าเพราะไม่อยากจะเจอกับสังคมที่มันแบบโอ้ยเหนื่อยอะนะวันวันหนึ่งไม่รู้ต้องพกหน้ากากเหมือนยิ่งกับใส่แมสทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือทุกวัน ทุกวันนี้ถ้าเรา ต่อสู้กับโควิดเนี่ยเราก็ยังใส่แมสแค่อันเดียวชิ้นเดียวต่อวันหนึ่งแต่ถ้าเกิดอยู่ในวงการบันเทิงเนี่ยบางทีมันปวดมันต้องพกแมสเยอะเลย
ค่ะ <laughs>
อันนี้เจอคนนี้ต้องใส่อันนี้เจอคนนี้ต้องใส่อันนี้
ค่ะ ค่ะ
เจออันนี้ไม่ต้องใส่เป็นธรรมชาติได้เพราะเขาเข้าใจเราเจอคนนี้ต้องอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ซึ่งมันทำให้เราเบื่อนะครับ
อืมค่ะ
ที่มีความเข้าใจว่าศิลปินรุ่นเก่าๆสมัยก่อนๆเนี่ยท่านสร้างงานได้ดีมากว่าจริงๆเพราะว่าไม่ต้องคิดอะไรเลยคือไม่อยากยุ่งกับใครนั้นทำงานอย่างเดียว
คือตั้งแต่ปุ๊กสัมภาษณ์มาเนี่ยนะพี่แจ้เนี่ยพูดตรงมากเลยอะ
อ๋อพี่จะเป็นคนเดือนตุลา
ค่ะปุ๊กก็เกิด5 ตุลาค่ะพี่แจ้ค่ะ
อ้าวเหรอเราจะสู้พี่ไม่ได้พี่ตรงกว่าเพราะว่าพี่เป็นเลขหนึ่งสองตัวเลย
อ๋อ <laughs> ค่ะพี่แจ้ค่ะพี่แจ้ว่าทำไมอ่ะแฟนๆเขาถึงยังรักยังชอบพี่แจ้อยู่จนถึงปัจจุบันเนี้ยเพราะว่าอะไร
ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยบวกลบคูณหารแล้วมันก็เขาเรียกว่าความจริงใจเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะครับ
อืมค่ะ
คนไทยเรามีธรรมชาติอยู่ในหัวใจที่เป็นปริมาณสูงคือความรู้สึกที่รับและสื่อได้ก็คือความรู้สึกแห่งความจริงใจเวลาที่เรายิ้มแววตาเราจะยิ้มด้วยไม่ใช่แค่รอยยิ้มจากมุมจิตปากอย่างเดียว
ค่ะ
นะครับสายตาเราที่เขาสัมผัสได้นะครับเขาก็เหมือนเรานะครับเขาผ่านชีวิตมา101 7ยานน้ำเหมือนกันนะฮะก็โตมาไล่ๆกันฟังเพลงกันมาเยอะแยะเขาก็ผ่านชีวิตมาบางทีอาจจะเยอะกว่าเรามีประสบการณ์มากกว่าเราด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะว่าท้ายที่สุดก็คือความจริงใจนะครับเรามีความจริงใจที่ทำให้เขารักมากกว่าคนอื่นซึ่งเขาพิสูจน์ได้ แต่เขาไม่ได้หมายความว่าเขาอาจจะชอบคนอื่นสอนร้องเพลงมากกว่าชอบพี่แจ้ก็ได้นะ
ค่ะ
มันถูกแยกแยะออกนึกออกไหมครับ
ใช่
บางทีเขาอาจจะชอบศิลปินคนนี้หรือว่าชอบศิลปินเก่ามากๆเก่ากว่าพี่อีกหรือว่าชอบเด็กรุ่นใหม่ที่เป็นบอยแบนด์หรือว่าจะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอะไรก็แล้วแต่นะซึ่งปัจจุบัน
ค่ะ
เพียงแต่ว่าทางด้านของมิตรไมตรีเขาอาจจะชอบและเขารักดีมากซึ่งเขาสื่อแล้วก็รับได้มากกว่า เขาก็พูดเป็นประเด็นคล้ายๆว่าพี่แจ้ไม่เปลี่ยนนะครับเจอกันกี่ครั้ง ก็กี่ปีผ่านไปก็ยังเหมือนเดิมก็คือคุยในลักษณะเสียงเดิม
ค่ะ
ก็สำเนียงเดิมอะไรทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้
<laughs> ยังอบอุ่นเหมือนเดิม
ประมาณนั้นนะครับ เอาประมาณนั้นประมาณ
<laughs> ค่ะ
นั้นนะประมาณนั้นครับ
คิดถึงพี่แจ้ไปหาพี่แจ้ที่ร้านได้ไหมอ่ะ
ครับ ตอนนี้พี่ยังไม่ได้เปิดเลยครับ
อ๋อเหรอคะ
น้องครับ เพราะพี่จะว่าเงื่อนไขกติกาของบ้านเรามันยังสับสนอยู่เนาะ
ค่ะ
ก็ยังทางด้านผู้หลักผู้ใหญ่ท่านก็โอ้หลายกลุ่มเหลือเกินนะฮะก็มีสาธารณสุขมี มี หน่วยงานพิเศษของท่านนายกแล้วก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นที่ปรึกษาอะไรก็มันเยอะแยะไปหมดอะแล้วก็เงื่อนไขออกมาบางที
ค่ะ
มันก็อาจจะไม่ค่อยตรงประเด็นกับสาขาอาชีพนะครับ
อืมค่ะ
ในการที่ว่าจะเจอปัญหาอะไรบ้างซึ่งจริงๆคนที่ตัดสินใจในคนที่เคาะ ในที่ประชุมแล้วบางทีเขาไม่ได้มีวิชาการหรือว่าไม่ได้ expert ในเรื่องของวิชาอาชีพนั้นๆแล้วก็เขาใช้การประ
ค่ะ อืม
estimate คือการประกะเอาอะว่าต้องอย่างนี้นะต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้อย่างเช่น ได้พี่ยกตัวอย่างนิดนึงอย่างเช่น
ค่ะ
ทางภาครัฐบอกว่าโอ้มีดนตรีได้นะแต่ว่าให้มีแค่5 คนนะครับ
อืม
โอ้มันกว้างมากเลยนะ
ค่ะ
บางทีเนี่ยมันน่าจะออกมาเป็นตารางเมตรนะครับท่านที่จะมีความรู้สึกอย่างนี้นะ
อ๋อ
คือร้านนี้มีสเกลบนเวทีคุณมีพื้นที่เท่าไหร่อ่ะ
ค่ะ
4 ตารางเมตร8 ตารางเมตรไปจนถึงโอ้ขนาดโรงเบียร์อย่างเงี้ยเขามีถึง30 40 50 ตารางเมตร
ค่ะ
ซึ่งเขาแสดงดนตรีทีหนึ่ง50-60 คนนะ
อ๋อใช
แล้วจะให้เขาไปยืน5
่
คนได้ยังไงครับมันจะเล่นยังไงอ่ะ
อืม ค่ะ
หรือมันควรจะใช้วิชาการในการที่จะนึกออกไหมครับ
ค่ะ
พี่ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวพอเปิดสักพักก็จะเจอปัญหาแล้วเราก็ต้องนั่งต้องแก้ปัญหามาอีกแล้วก็ต้องรอฟังใหม่อีกอะไรอย่างเงี้ย
เอาเป็นว่าถ้าพร้อมเมื่อไหร่บอกปุ๊กด้วยนะ
อะไรประมาณ <laughs> ก็คงสักพักหนึ่งแล้วเพราะข้ามปีที่แล้วพี่ก็เปิดไปยังไม่ถึงเดือนแล้วปีที่แล้ว
<laughs> ค่ะ
ครับ
เข้าใจค่ะเราจะผ่านไปด้วยกันนะคะพี่แจ้คะฝากอะไรถึงแฟนแฟนเพลงหน่อยค่ะ
ครับผม ใช่ดี ก็ฝากความเป็นห่วงเป็นใยนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้แบบโอ้เป็นผู้เก่งเลิศเลยถึงจะต้องฝากให้เขาแบบ นู่นนี่เอาเป็นว่าเราช่วยกันดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็เป็นห่วงกันในฐานะประชาชนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
โลกมันอยู่ยากขึ้นทุกวันทุกวันถ้าเกิดเราคิดว่ามันยาก ถ้าเราทำตัวยากแต่ถ้าเราทำตัวง่ายขึ้นทำตัวเล็กลงผมว่ามันก็ยังพออยู่ได้นะครับนะฮะก็คงฝากไว้ที่นี้ก็ช่วยกัน ยังไงก็แล้วแต่ก็รักกันเอาไว้นะครับมีอะไรก็ต้องปรึกษาหารือกันค่อยๆคุยค่อยๆจากันค่อยๆคุยกันนะครับอย่าให้ความรุนแรงมันเป็นเงื่อนไขในการตัดสินใจนะครับ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะพี่แจ้ดนุพลแก้วกาญจน์มากเลยค่ะที่สละเวลานะคะมาให้ปุ๊กพูดคุยกันในวันนี้ถึงจะเป็นแค่ช่วงสั้นๆก็ตามแต่คิดว่าแฟนรายการก็คงจะหายคิดถึงกันไปบ้างนะคะแล้วร้านเปิดเมื่อไหร่จะพาแฟนคลับไปหานะคะพี่แจ้ค่ะ
จ้ายินดีครับ108,900แล้วเจอกันนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแฟนๆครับเป็นความสุขครับ